ทุกคนคะจับตามองเครื่องมือนี้ให้ดี แค่นิ้วคลิกนะคะ จริงๆ เครื่องมือนี้เลยค่ะ จริงๆ มันมีคลิกให้มากกว่านี้อีกนะ แต่ขอจบแค่ตรงนี้ก่อน ชอบประภาคาร อยากเป็นแสงไฟส่องใจ คนฟังทุกคนอิ้ว การนำเสนออะไรแบบเดิมๆไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นสไลด์งานสอนเรา สื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ ของนักการตลาด นักประชาสัมพันธ์ หรือกระทั่งรายงานการวิจัย รายงานการตลาดเองก็ตาม บางทีมันมีแต่ text blah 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 ค่ะ อยากจะนำเสนอให้เข้าใจง่ายมากขึ้น เราอยากจะเอา AI มาช่วย จะทำยังไงดี หลายคนค่ะ ตื่นเต้นนะคะ AI ตอนนี้วาดรูปได้อย่าง Nano Banana ของ Gemini อาจารย์ไม่ได้รีวิวว่าคนรีวิวเยอะแล้ว หรือ DALL-E ที่อยู่กับ ChatGPT หรือ Midjourney หรือตัวไหนก็ตามค่ะ บอกเลยใครเอาไปใช้คือพังค่ะ มันไม่ได้เหมาะกับการทำ Infographic มันเหมาะกับการทำรูปแบบ photorealistic ค่ะนะดังนั้นทำ Infographic ไม่ได้หลายคนมาปรึกษาอาจารย์เนะแล้วก็ปวดหัวมีปัญหากลุ้มใจ อยากจะสอนให้ดีขึ้น อยากทำรายงาน การวิจัย อยากจะทำสื่อประชาสัมพันธ์ มาลองใช้ตัวนี้สิคะเนะจะทำให้ดูค่ะ ง่ายเพียงแค่ดีดนิ้วอีกแล้ว <laughs> ติดตามกันเลยค่ะ อาจารย์เน Anothai ค่ะสำหรับใครที่ขึ้นมาเจอกันครั้งแรกนะเป็นอาจารย์สอนการตลาดอยู่ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช มีความสนใจเอาเทคโนโลยีมาใช้ช่วยให้ชีวิตแบ่งเบาสบายมากขึ้นค่ะทำไมเราจะไม่ใช้ AI ล่ะไม่ว่าจะเป็นงานวิจัย งานสอน งานสื่อสารการตลาดอะไรอะไรก็ตามค่ะ คุณทำงานได้เบาสบายมากขึ้น เพียงแค่รู้จักวิธีการใช้ AI ให้ถูกต้องค่ะเช่นเดิมนะคะ ใครรู้จักสไตล์อาจารย์เนรีวิวให้ดูเห็นจริงจะจากงานที่ทำเอง ไม่มีเวลาก็ไปดูที่สรุป 2 นาทีสุดท้ายค่ะ แต่อยากจะบอกเลยค่ะว่าตัวนี้ปังจริงๆนี่ดูให้จบดูให้ตลอดค่ะ คุณจะเข้าใจการทำงานของ Napkin AI ซึ่งมันง่ายง่ายกว่า Generative AI อีก อาจารย์เนใช้ยังตื่นเต้นที่สำคัญใช้ฟรีค่ะ ที่สำคัญทำ Infographic สวยปัง ตัวหนังสือตัวเลขไม่มีผิดเลย เสร็จภายในนิ้วคลิกค่ะ อาจารย์เนทำขึ้นมาเพราะอะไรปวดหัวมากมายเลยค่ะ เห็นลูกศิษย์ไป present งานวิจัย งานสื่อต่างๆ งานสรุปการตลาดเองก็ตามดันไปใช้ DALL-E ของ ChatGPT หรือ Nano Banana มาทำค่ะ โอ้ยเบี้ยวค่ะ เบี้ยวตัวอักษรไม่ตรง สไลด์ไม่สวยสื่อไม่ชัดเจนค่ะ มาใช้ตัวนี้กันดีกว่าเช่นเดิมก่อนไปถึงตรงนั้นขอก่อนอย่าเข้ามาแค่ทักค่ะ ต้องบอกรักกันนิดหนึ่งด้วยการกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญค่ะ กดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งค่ะ นั่นคือคุณรักที่จะเป็นคนที่ติดตามเราตลอดไปมาเจอหน้ากันบ่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าอยากติดตามกันให้ลึกกว่านี้นะคะ ให้ลึกสุดใจมาเป็นคนรู้ใจกับอาจารย์เนสิคะ แค่เพียงสมัครสมาชิกเท่านั้นเองค่ะ 50 บาทต่อเดือนในระดับคนรู้ใจนะคะ แล้วก็เพิ่มอีกนิดนึงในระดับคนรัก และเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ มาแชร์ชีวิตส่วนตัวมาแบ่งปันความทุกข์ความสุขกันในระดับ VIP ค่ะ Love you ไปต่อกันเลยค่ะเอาไปสมัครกันก่อนเลยค่ะ เช่นเดิมนะคะ search ไปใน Google ค่ะ หา Napkin AI แล้วก็พิมพ์ Napkin AI เลย ถ้าไม่รู้ search ยังไง เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ description ค่ะ Napkin AI นะคะ คอนเซปต์ของมันคือเปลี่ยนจากข้อมูลมากมายซับซ้อนน่าเบื่อให้เป็น visual ง่ายๆ สไตล์สวยงามค่ะ น่าฟังน่าอ่านค่ะทำให้การนำเสนอของเราน่าสนใจนะคะ ดังนั้นมันจะเริ่มจากที่เราเอา text น่าเบื่อนะคะ ข้อความเยอะแยะตัวเลขวุ่นวายค่ะ แล้วคลิกสายฟ้าฟาดตัวเดียวค่ะ มันสามารถเปลี่ยนเป็น Infographic ให้เลือกมากมายค่ะ ซึ่งเราปรับแต่งมันได้ มันมีสีสันให้เราเลือกอย่างสวยงามนะคะ สามารถต่อความเชื่อมต่อด้วยตัวเองก็ได้นะคะ ปรับแต่งรูปแบบได้ตามใจชอบเลยค่ะ และก็ยังสามารถ Export ได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบ PowerPoint PDF หรือกระทั่งภาพค่ะ มี use case ให้เราดูด้วยนะคะ ว่ามีใครทำอะไรที่ไหนยังไงกันบ้าง เราสามารถหยิบยืมเขาไปใช้ได้นะแล้วนอกจากนี้นะคะเห็นไหมคะ ภาพสวยงามค่ะ ภาพหนึ่งภาพแทนคำเป็นหมื่นคำค่ะ ดังนั้นอันนี้น่าลองใช้จริงๆ งั้นกด try Napkin กันไปเลยค่ะ เช่นเดิมนะคะ ทุกครั้งที่สมัครอาจารย์นี่ก็แนะนำนะคะ ให้สมัครด้วย Google ค่ะ ง่ายที่สุดเลย ขอเพียงแค่เว็บเบราว์เซอร์เรานะคะ เป็นเว็บเบราว์เซอร์ที่ลงทะเบียน Gmail อยู่ค่ะ แล้วก็สมัครด้วย Google ด้วย Gmail ตัวเดียวกันกับเว็บเบราว์เซอร์เข้ามาแล้วตอบคำถามเล็กๆ น้อยๆ เราใช้เพื่อทำงานอะไรนะอาจารย์ใช้เพื่อใช้ในโรงเรียนตอนอยู่ที่ไหนเขาก็จะถามต่อนะคะ แล้วเราตำแหน่งอะไรนะ เอาไปใช้ทำอะไรนะคะ อาจารย์นี่ก็บอกไปใช้ทำ Presentation ก็ได้ยินข่าวเกี่ยวกับ Napkin มาจากไหนแค่นี้เองค่ะ จบเราก็จะเข้าสู่ Napkin แล้วค่ะ หน้าจอแรกเขาก็จะถามก่อนค่ะว่า เราอยากจะใช้ Napkin แบบไหน มี 2 วิธีให้เลือกค่ะ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์นี้จะสาธิตทั้ง 2 วิธีเลยนะคะ โดยเริ่มจากวิธีแรกก่อนค่ะ แปะ text ของเราค่ะ เข้าไป กับวิธีที่ 2 ค่ะ ให้ AI สร้าง text ให้เรา ดังนั้นมันเป็น generative AI อยู่ในตัวแล้ว โอ้สะดวกจังเลย love love ให้ใจไปเลย ดังนั้นเดี๋ยวอาจารย์เนจะเริ่มด้วยวิธีการแปะ text ก่อนนะคะ โดยที่อาจารย์เนมีข้อมูลการวิจัยของตัวเองนะคะ อาจารย์เนอยากได้ Infographic เกี่ยวกับวิธีการวิจัยที่ซับซ้อนเหลือเกินทำไมทำได้ซับซ้อนแบบนี้นี่ค่ะ แปะ text เข้าไปเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ นี่คือวิธีกระบวนการวิจัยของอาจารย์เนผสมประสานหลายวิธีหลายรูปแบบ มีคนเข้าหลายคน ช่วยทำให้มันเข้าใจง่ายกว่านี้หน่อยได้ไหม จะเอาไปประกอบในบทที่ 3 นะคะ ระเบียบวิธีวิจัยค่ะ ทุกคนคะ จับตามองเครื่องมือนี้ให้ดี แค่นิ้วคลิกนะคะ จริงๆ เครื่องมือนี้เลยค่ะ Generate Visual ค่ะ สายฟ้าฟาดจะขึ้นมาทันทีที่เราแปะ text ลงไปนะโดยที่คลิกแค่ปุ่มสีฟ้า สายฟ้าฟาดตรงนี้เท่านั้นเอง เดี๋ยวคลิกเลย แล้วเดี๋ยวดูผลนะ ปึ้ง นั่นตื่นเต้นตื่นเต้น เกิดอะไรขึ้นหนอ โอ้โห เลือกได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่ค่ะ รูปแบบที่ให้เลือกเห็นไหมคะ มันจะขึ้นมาแล้วอ่ะอาจารย์ว่าเข้าใจง่ายขึ้นเยอะอ่ะ ถ้าจะเข้าใจได้ง่ายกว่านี้ก็ช่องนี้แหละดรเนอัน AI แหละ อีขายของ ไม่มีอะไรเข้าใจง่ายกว่านี้อีกแล้ว Infographic ตัวนี้นะน่าใช้อ่ะสีสันสวยงาม เดี๋ยวอาจารย์จะเลือกรูปแบบที่อาจารย์ชอบก่อนนะคะ นี่มีแบบนี้ก็มีด้วยอย่างกับไฮทีเนี่ย นี่แบบ funnel ก็มีแบบขั้นบันไดก็มา อุ๊ยประภาคาร จริง ๆ มันมีคลิกให้มากกว่านี้อีกนะ แต่ขอจบแค่ตรงนี้ก่อน ชอบประภาคาร อยากเป็นแสงไฟส่องใจ คนฟังทุกคนอิ้ว นะดังนั้นเลือกอันนี้เลยค่ะ ทีนี้ก็มีตัวเลือกเล็กๆน้อยๆให้พวกเราดูนะคะ เราจะเลือกเปลี่ยนสไตล์ก็ได้นะคลิกตรงนี้เลยก็จะเลือกเปลี่ยนสีสันได้นะ เดี๋ยวอาจารย์เนเปลี่ยนให้มันเป็นพาสเทลหน่อยไหม เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ต่อไปเลือก ratio ได้ 16:9 1:1 4:5 ถ้าเป็นสไลด์ก็ 16:9 ถ้าลงในสื่อโซเชียลก็ 1:1 เนาะเลือกเลย เลือกปรับสีปรับสันได้เลยนะคะ ปรับสีตัวกราฟิกได้เลยเนาะชมพูแหววแจ๋วนะคะ สีเขียวเลือกได้หมดเลยค่ะ มาเลือกที่บางส่วนก็ได้นะคะ ก็เข้ามาคลิกนะคะ ที่แต่ละส่วนในกราฟิกเราก็เลือกสีสันนะคะ อันที่เป็น palette สี อันนี้ปรับสีปรับสันค่ะ พิมพ์เพิ่มพิมพ์แก้เพิ่ม bullet ได้หมดเลยจารย์นี้จะมีขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนที่ 5 ก็เพิ่มเข้าไปกับทุกคน โอ้โห ชอบถูกใจ แล้วสิ่งที่จะบอกทุกคนคือ เขาสร้างแบบพวกเนี่ย clip art ให้แบบ auto เลยอะแล้วก็ภาษาไทยภาษาอังกฤษไม่มีผิด เนี่ยอาจารย์เนแปะภาษาไทยไปไม่มีผิด อ่านได้เข้าใจย่อยได้ ดังนั้นเก่งทุกภาษาละตอนนี้อันนี้ตื่นเต้นเลยนะ แล้วก็ Export ได้ อันนี้ไฮไลท์เลยค่ะ Export ได้ ได้รูปแบบตามนี้เลยนะ เป็นภาพก็คือ PNG เป็นเวกเตอร์ก็คือ SVG เป็น PDF เป็น PowerPoint เอ้ย ว้าว ใครชอบปรบมือค่ะ นอกจากนี้นะคะ อาจารย์ให้ดูถ้าคลิกไปที่ Account ตัวเองค่ะ เห็นไหมคะ เราสามารถมีเครดิตเพิ่มได้เพียงแค่อัปเกรด แต่เครดิตที่เขาให้มาก็ 500 เครดิตแล้วนะคะทุกคน แล้วก็จะเติมเครดิตให้ แล้วก็นอกจากนี้มีทำงานแบบเป็นทีมได้ นี่นะคะ สามารถเลือกให้คนอื่นมาทำเป็นทีมกับเราได้ สิ่งที่อาจารย์เนชวนดูคือเรื่อง Data Privacy ค่ะ ดังนั้นส่วนนี้นะคะ เนต้องชวนทุกคนมาตั้งก่อนนะ ว้าวๆ อย่างนี้อยากจะใช้ Napkin AI อย่าลืมมาตั้งปิดก่อนนะคะ อาจารย์เนชอบบอกเสมอค่ะในโลกดิจิตอลนะคะไม่มีอะไรได้มาฟรีนะคะถ้าเกิดว่าเขาให้เราใช้แพลตฟอร์มอะไรฟรีๆไม่ว่าเป็น TikTok Facebook หรืออะไรก็ตามค่ะสิ่งที่เราจ่ายคือตัวเวลาของเราและ Data ของเราค่ะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะความเป็นส่วนตัวของ Data ค่ะอันนี้เขาจะบอกเลยนะคะว่า Napkin เนี่ยจะใช้ เนื้อหาของเราในการปรับปรุงโมเดลนะคะโดยที่เนื้อหาจะปรับให้เป็นปิดชื่อก่อนจะเอาไปใช้นะคะดังนั้นเราจะยอมให้ใช้หรือไม่อันนี้อาจารย์แนะนำค่ะถ้าใช้ในการสอนอันนี้จะไม่ปิดก็ได้แต่ถ้าใช้ในการวิจัยนะคะอยากจะแนะนำให้ off ซะค่ะดังนั้นอาจารย์เลื่อนนะคะเลื่อนเหมือนประตูห้องน้ำเครื่องบินนะคะเลื่อนมาปิดซะนี่คือสิ่งที่ต้องทำค่ะนอกจากนี้นะคะเราจะมาปรับแต่งมีปุ่มฟันเฟืองอยู่ตรงนี้ค่ะพอคลิกเสร็จปุ๊บนะคะมันก็จะมีบรรทัดแรกค่ะนั่นคือสร้างภาพนะคะในภาษาไหนดีซึ่งทุกคนสามารถเลือกภาษาได้เลยนะคะถ้าไม่เลือกมันจะตั้งเป็นภาษาอังกฤษค่ะซึ่งเดี๋ยวอาจารย์นี้จะเลือกเป็นภาษาไทยให้ดูนะคะการเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะคะเขาก็อ่านภาษาไทยทำภาษาไทยได้นะคะเพียงแต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยปุ๊บจะบังคับให้ผลเป็นไทยเลยถึงแม้ว่าเราจะใส่ input เป็นภาษาอังกฤษก็ตามดังนั้นเดี๋ยวอาจารย์นี้ลองตั้งค่าเป็นภาษาไทยแล้วลองดูนะคะว่าชอบหรือไม่ชอบแต่สิ่งที่สังเกตให้เทคเป็นไทยผลก็ออกเป็นไทยค่ะเราปรับแต่งได้ตามสบายนะคะมันยังมีเครื่องมือเครื่องไม้อีกนะคะพอคลิกที่ภาพปุ๊บจะมีอีก4ไอคอนขึ้นมาค่ะนะคะเป็นสายฟ้าฟาดเพื่อทำใหม่มีการเติมตัวอักษรนะคะมีการปรับแต่งนะคะสามารถเขียน drawing เพิ่มเติมได้และรวมถึงสามารถอัปโหลด image นะคะภาพเข้ามาผสมผสานกับ Infographic เราเพิ่มได้มาที่ฟังก์ชันต่อไปค่ะพอคลิกคำว่า new napkin นะคะพอไปคลิก new napkin นะคะก็คืออาจารย์นี้จะมาลองใช้แบบที่ให้ AI เขียน text ให้ถ้าเราจำได้นะคะเมื่อกี้มีฟังก์ชันที่2เนาะ generate text with AI นะเพื่อทำ Infographic นะคะเราสามารถเลือกที่ new napkin แล้วเลือกว่าให้ draft with AI ได้แต่ถ้าว่าเราจะแปะ text เข้าไปนะคะก็ให้มาเลือกที่ blank napkin ค่ะตอนนี้อาจารย์นี้ให้เลือก draft with AI ค่ะสังเกตไหมคะถึงแม้ว่าเราจะไปเลือกภาษาเป็นภาษาไทยมันเป็นเฉพาะ output นะคะเมนูยังเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมค่ะทุกคน นะดังนั้นเดี๋ยวอาจารย์นี้เลือก draft with AI ให้ดูนะคะว่าเพื่อให้ generative AI ทำงานเราสามารถให้เขาเขียน text มาเพื่อสร้างเป็น napkin ได้ค่ะดังนั้น generative AI ทำงานแล้วค่ะอาจารย์นี้บอกว่าอาจารย์นี้อยากจะเอาไปใช้สอนวิธีกระบวนวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพค่ะดังนั้นอาจารย์นี้พิมพ์ว่าขอ the best methodology for qualitative analysis continue ค่ะ มาแล้วค่ะ นี่คือ prompt ที่ 2 นะคะ เขาสามารถสร้าง text ออกมาให้อาจารย์นี้แล้วว่ากระบวนวิธีในการทำ qualitative analysis มีอะไรบ้าง เขาก็ให้มา 5 อย่างแล้วเปรียบเทียบว่าอย่างไหนดีที่สุด ซึ่งหลายคนคงรู้นะคะ มันมีอยู่ 5 วิธีในการทำวิจัยเชิงคุณภาพ ดังนั้นเพื่อจะทำ Infographic นะคะ อาจารย์นี้ก็ต้องป้ายข้อความที่สนใจ จะให้ทำงานสร้าง visual ค่ะ ดังนั้นอาจารย์นี้จะเริ่มป้ายเลยนะคะ แหมป้าย text มันง่ายจัง ป้ายหัวใจใครนี่มันยากกว่า <laughs> ดังนั้นมาป้ายยาคนฟังเราดีกว่า มาค่ะ สายฟ้าทำงานแล้วค่ะ คลิกเลยค่ะ คลิกปุ่มสีฟ้าเลยค่ะ มันก็จะเริ่มแบบทำงานนะคะ มีกระแสกระเพื่อมเกิดขึ้น ขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ถึงแม้ว่า Input จะเป็นภาษาอังกฤษนะ Text เป็นภาษาอังกฤษ Output จะเป็นภาษาไทยทันที เพราะสั่งไว้ตอน Setting ค่ะ นะ ชอบกันไหม นี่เห็นไหมคะ นี่คือบังคับ Output ให้เป็นภาษาไทยเลยค่ะ แต่อาจารย์นี้ไม่ชอบอะเพราะอะไรดูดิ นะมันเป็นคาราโอเกะอะนี่นะคะ นี่เป็นผลจากการตั้งค่าภาษาค่ะ อาจารย์นี้ก็เลยกลับไปนะคะ ตั้งค่าภาษาใหม่ก่อนนะ ตรง generate visual in ตัวนี้นะคะอาจารย์นี้ก็เลือกใหม่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ไปกดอัปเดตมันไม่อัปเดตนะ ดังนั้นต้อง gen ภาพใหม่อ่ะดังนั้นขอป้ายกันอีกรอบหนึ่ง โอเคมาแล้วค่ะ เออได้ภาษาอังกฤษละ เออ ถ้าเป็นงานวิชาการนะ ภาษาอังกฤษมันก็เขียนมันง่ายกว่า โอ้โห โอ้โห เอารูปไหนดี โอ้โหคลื่นหัวใจหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห โอ้โห ป้ายบอกทาง เอออันนี้มันเป็นนิ้วมือเนาะ เออ มันสื่อเนาะ มี5นิ้วก็5วิธีของการทำนะ การทำวิจัยเชิงคุณภาพ อาจารย์ชอบอันนี้แล้วล่ะ แต่ไม่ค่อยชอบมือเลยมาดูจริงจังนะคะ เดี๋ยวเราไปแก้กันดีกว่า ไปที่สไตล์ตรงนี้ค่ะ เราเลือกสไตล์ที่เราชอบได้ในแง่ของสีสันนะคะ เมื่อกี้อาจารย์เนไม่ได้เลือกนี่ แบบลายติดๆหน่อย วัยรุ่นชอบนะอันนั้นอาจารย์นี้ไปเลือกค่ะ เราสามารถเก็บสไตล์ที่เราชอบได้จากตรงนี้นะ ตรงป้ายยาตรงนี้ <laughs> ป้ายตรงสีตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ แปลงสีตรงนี้ค่ะ ไปเลือกเก็บสไตล์สีสันที่เราชอบเลย พอเลือกเสร็จนะคะ เราสามารถมาปรับแต่งตัวนี้ได้นะคะ อาจารย์นี้ก็จะปรับแต่งให้มันเป็นนี่เห็นไหมคะ อันนี้คืออันที่เลือกเมื่อกี้นะ มันจะดูเป็นแบบวัยรุ่นมากขึ้นแบบนี้ค่ะ อยากเด็กนะ ดูเป็นแบบสีระบาย ดูตัวอักษรมันแบบติดขึ้นหน่อย เสร็จแล้วก็เช่นเดิมนะคะ พอคลิกปุ๊บ มันก็จะมีปุ่มให้เรา Export ได้ เราก็สามารถเลือกเอาไปใช้กับตัวสไลด์เราได้ ทั่วไปอาจารย์เนชอบ Export เป็นภาพเนาะ เป็น PNG แล้วก็สิ่งที่เราทำไว้จะอยู่ที่ Library ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ถ้าเราแบบ Gen Text นะคะ มันจะมีชื่อตัว Napkin ไว้เรียบร้อย ถ้าเราทำแบบแปะ text เข้าไปมันไม่มีชื่อค่ะ อันนี้เป็นอันที่แปะ text ดังนั้นวิธีทำให้มันมีชื่อนะคะ ทุกคนไปติ๊กที่จุด3จุดไม่ช่วยอะไรเลยค่ะ แก้ไม่ได้ค่ะ ต้องมาพิมพ์แก้ตรงนี้เลยค่ะ นะที่หัวกระดาษค่ะเท่านั้นนะดังนั้นเช่นเดียวกันนะคะ อันที่ generate with AI เหมือนกัน อยากจะทำชื่อให้เป็นภาษาไทยให้จำง่ายก็แก้ที่หัวกระดาษค่ะ ตัวคล้ายๆ title ตรงนี้ค่ะ เราสามารถแก้แล้วมันจะไปเปลี่ยนชื่อที่แผ่น napkin ของ library อีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะ กระบวนการทำ napkin ง่ายๆ แค่นี้เลย วันนี้สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันค่ะ ใช้ Napkin ใช้ฟรีมี 500 เครดิตให้ สิ่งที่อาจารย์เนเตือน คลิกที่รูปตัวเองมุมขวาบนนะคะ ไปที่ Account Setting ค่ะ แล้วมาที่ด้านล่างนะคะ Data Privacy ค่ะอย่าลืมกดปิดไว้ด้วย และนอกจากนี้ไปที่ฟันเฟืองค่ะ ตรงปุ่มขวาบนอีกเช่นเดียวกัน ข้างๆกับรูปเราเองนะคะ ไปที่ตรง generate visual in ให้เลือกตรงนี้ถ้าเป็นภาษาไทยไม่ค่อยแนะนำทีเดียว อาจารย์เนว่าเป็นภาษาอังกฤษหรือว่า auto detect ดีกว่า อาจารย์เนเลือกให้เป็น auto detect แล้วกัน นั่นคือ text เข้าเป็นไทยก็ออกผลเป็นไทย text เข้าอังกฤษก็ออกผลเป็นอังกฤษ แล้วก็เราได้เรียนรู้การสร้าง new napkin 2 รูปแบบนะคะ ซึ่งรูปแบบที่อาจารย์เนะทำให้ดูวันนี้ก็คือว่าแบบ blank napkin นะคะ นั่นคือแปะ text เข้าไปนะคะ แบบอันนี้เลยแปะ text เข้าไปแล้วก็ทำ Infographic มา อันที่2นะคะแบบ draft with AI ค่ะ นั่นคือให้ AI สร้าง text นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราป้ายที่เราต้องการ แล้วเราก็ให้เขาทำ Infographic มานะคะ นั่นคือแบบนี้เลยค่ะ draft with AI เลือกนะคะ ข้อความที่เราต้องการ แล้วก็คลิกสายฟ้าเพื่อสร้าง Infographic สิ่งที่สำคัญคือ Napkin สามารถปรับแต่งได้หลายรูปแบบ ก็คลิกแล้วเลือกเก็บสไตล์ที่เราชอบเลย แล้วยังปรับแต่งได้โดยการกดคลิกที่ตัว Infographic ที่ขึ้นนะคะ ก็จะมีเมนูให้ปรับแต่งเยอะแยะมากมายนะแล้วก็รวมถึงเมนูสุดท้าย อันนี้ไฮไลท์มากคือ Export ได้ 4 รูปแบบ สรุปการใช้ Napkin AI ค่ะ ข้อดีเลยใช้ได้ฟรี มี 500 เครดิตแล้ว Infographic มีให้เลือกมากมาย ไม่เพี้ยน เหมาะกับใช้ในการสอน การวิจัย การทำรายงาน ข้อควรพิจารณาคือการใช้ Infographic ที่สร้างขึ้นด้วย AI บาง journal ไม่อนุญาตให้ตีพิมพ์ อาจารย์ได้เพิ่งลงคลิปนะคะของ Elsevier Guideline ที่เพิ่งออกมาเดือน September เดือนนี้ไปคลิกการ์ดดูได้นะคะ เดี๋ยวทิ้งการ์ดไว้ให้ ไม่อนุญาตให้ใช้ Infographic จาก AI แต่ถ้าเรื่องการสอนหรือบาง journal ที่เขาไม่มีguideline ซีเรียสตรงนี้เราใช้ได้ตามสบายนะคะ เข้าใจว่าเขาห่วงเรื่องลิขสิทธิ์นะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คอนเทนต์ต่างๆ ที่ลงเราต้องระมัดระวัง อย่าลืมไปปิด Data Privacy ซะถึงปิด Data Privacy ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องชื่อเรื่องข้อมูลที่เป็นส่วนตัว ซึ่งอาจารย์เนเตือนเสมอในคนที่ใช้ AI นะคะว่าการอัปโหลดข้อมูลส่วนตัวข้อมูลของผู้เข้าร่วมวิจัย และรวมถึงรูปเราเป็นเรื่องที่ต้องระวังค่ะ โดยเฉพาะหลายคนชอบใช้ AI ในการสร้างรูปตัวเองเปลี่ยน background นะคะ รูปเราก็จะไปอยู่ใน Data Tank เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหมคะ กับการทำ Infographic อาจารย์เนะชอบมากๆ โดยสรุปนะคะ Napkin AI เป็นเครื่องมือที่เป็นผู้ช่วยนักวิจัยสายสอนอย่างเรานะคะ ให้สามารถสร้างงานดีไซน์ที่เข้ากับเนื้อหาเราทำให้งานเราเข้าใจง่ายมากขึ้น ถ้าใครสนใจคลิกลิงก์ที่ description ได้เลยนะคะ ทดลองใช้ได้ฟรีๆเลยค่ะใครเคยใช้แล้วหรือมีเครื่องมือ AI ตัวไหนเจ๋งๆ อยากแนะนำคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้นะคะ อยากคุยกับทุกคนเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีเวลาได้ตอบคอมเมนต์นะ แต่ก็อ่านอยู่นะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันกับคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ จะได้มีแรงในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ